สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ มาฝากถึงหมอลำ ที่กำลังจะเปิดฤดูกาลนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยกันปิดฤดูกาลกันไปบ้างแล้วนะสำหรับหมอลำ องค์กรต่างๆนะครับหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเป็นอะไรที่ถือว่าผ่านดราม่ามาเยอะ ก็ต้องพักผ่อนกันบ้างนะพักผ่อนสมองบ้างเจอดราม่าหนักๆมาก็ต้องพักผ่อนไปท่องเที่ยวบ้างนะครับ น้ององค์น้องอายก็เล่นกับน้องมิลินไปเนาะ พระดลก็บวชนกพงศกรก็อยู่เกาหลีกับบอสนุนะครับสนุกสนานกันไปนะครับตามประสาศิลปินที่เขาทำงานเหน็ดเหนื่อยเขาต้องให้รางวัลตอบแทนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาส่วนวันนี้นะครับหมอลำที่กำลังจะเปิดฤดูกาลอันนี้บอกเลยว่าฟังแล้วดีมากๆเลยเพราะว่าเมื่อปิดฤดูกาลแล้วก็ต้องเปิดฤดูกาลก็เป็นเรื่องธรรมดา ฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหกที่แอดจะมาพูดเนี่ยคือฤดูกาลปีที่5นะ ยกตัวอย่างนกพงศกรเนี่ยแอดทำสื่อนี้มานานนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปิดฤดูกาลก่อนคือเราอยากจะมาฝาก พ่อแม่พี่น้องนะเราบรรดาพยกมายกนะครับที่รักในอาชีพหมอลำรักในศิลปินหมอลำเสียงวิหกเนี่ยอยากให้ได้ทราบกันเลยว่า เราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นเรื่องหน้าที่ของศิลปิน ศิลปินเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมนะเชื่อว่าเขามี ทีม organize นะครับแล้วก็ทีมการวางแผนระดมสมองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจะจัดการยังไงเพื่อที่จะให้ แฟนเพลงเนี่ยมีความสุข แล้วก็ แฟนเพลงเนี่ย สามารถ enjoy กับทางศิลปินได้นะครับเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือให้กำลังใจศิลปิน อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะวงไหนก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนมีความเป็นมืออาชีพองค์กรทุกองค์กรมีการ ทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ไม่อยากให้แฟนเพลงผิดหวัง ซึ่งเราไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับการคาดหวังมันเหมือนกับเป็นการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราก็จะไปโวยวายไปพิมพ์คอมเมนต์ไปอะไรดราม่าขึ้นไปอีกทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปอีกดังนั้นจึงควรอยู่นิ่งๆแล้วก็รอรับชมผลงานนะครับและมั่นใจในศิลปินของเราความมั่นใจในศิลปินของเราเนี่ยมันทำให้ เราเห็นศักยภาพของปีที่ผ่านมาอย่างนกพงศกรเนี่ยแอดดิวบอกเลยว่าบอสนกพงศกรเป็นคนที่เก่งฉลาดมีไหวพริบดีแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ เขาจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะไม่ลืมที่จะอัปเดตให้กับแฟนคลับของเขา นะเขาจะไม่หายไปจากเฟรมเขาจะไม่หายไปจากโซเชียล เขาต้องการให้เห็นนะครับว่าเขาทำอะไรนะคือต้องการให้แฟนคลับได้รับรู้ว่านี่คือความเคลื่อนไหวของเขานะตรงๆเลยครับบางคนเนี่ยไปทำหน้าที่เกาหลีมาเนี่ย ปิดไม่บอกเลยนะคนก็ไม่รู้ไอ้นกพงศกรหายไปไหนไปพักผ่อนที่ไหนเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ศิลปินสร้างไว้ให้กับแฟนคลับ มันคือความจริงใจและความรักและเมื่อ แฟนเพลงรักศิลปินไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากที่จะติดตามชีวิต ติดตามความเป็นมาเป็นไปนั่นก็คือเขาคิดถึงเราแหละเขาคิดถึงศิลปินเขาก็อยากจะดูอะไรที่มันอัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับบางท่านก็ไม่เห็นด้วยกับการที่มีภาพหลุดออกมาแล้วก็เอามาลงแชร์โซเชียลกันอะไรประมาณนี้ซึ่งแอดดิวมองว่ามันเป็นภาพธรรมดามากๆมันเป็นภาพที่ ผู้ชายคนหนึ่งทำศัลยกรรมแล้ว ไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับแล้วก็มีการ ทานน้ำมีการเอาผ้ามาพันหน้าอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นการรักษาโดยเบื้องต้น และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ออกมาดีมากๆในช่วงเปิดฤดูกาลปีที่5เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทุกอย่างนะครับกับการวางแผนและการ ทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของระบบขององค์กรหมอลำเสียงวิหกนะซึ่งตรงเนี้ยเราอยากจะฝากถึงมิตรและแฟนเพลงนะว่าไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกังวลว่าโชว์จะเป็นอย่างไรหรือไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับปล่อยวางทำใจให้สบายแล้วรอรับชมนะครับเตรียมเงินซื้อตั๋วไปดูได้เลยนะเราอาศัยช่วงเนี้ยทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทองดีที่สุดนะครับ เรื่องที่2ที่อยากจะฝากนะครับนะ มันมีดราม่าที่ผ่านเข้ามา ในฤดูกาลต่างๆมันก็เหมือนกับเป็นการที่ศิลปินได้เจอบทเรียนบททดสอบในชีวิตก็คือมีดราม่าต่างๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์นะครับหรือสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเข้ามาถล่ม องค์กรหมอลำต่างๆนะครับ หมอลำเสียงวิหกก็โดนเยอะนะทาง ศิลปินก็ออกมาชี้แจงบ้างนะ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะออกมาปกป้อง สิทธิส่วนบุคคลปกป้ององค์กรนะครับเพื่อไม่ให้องค์กรเสียหาย เราก็พอเข้าใจตรงนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรไม่ดี อะไรที่ทำให้ มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในองค์กรหมอลำเสียงวิหกสำหรับคนที่รักหมอลำจริงๆเขาจะไม่ทำแบบนั้นเขาจะให้กำลังใจอยู่ห่างๆหรือเขาจะ มอบสิ่งดีๆหรือมอบพลังบวกให้กับศิลปินที่เขารักนะครับอย่างเช่นคนที่เขามีโอกาสได้ไปใกล้ชิด หรือไปดูหมอลำเนี่ยเขาก็จะ ได้เข้าไปจับไม้จับมือหรือเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจ บางคนไปไม่ได้ก็ดูกลุ่มปิดได้นะครับหรือ ดูผ่านหน้าจอ กดไลค์กดแชร์ ศิลปินเขาก็โอเคแล้วเขาก็มีความสุขแล้วนะครับนะ หมอลำที่กำลังจะเปิดฤดูกาล ส่วนใหญ่มักจะ มีอะไรแปลกใหม่ อันนี้คือการวิเคราะห์นะครับส่วนใหญ่มักจะมีอะไรแปลกใหม่มาให้คนดูได้รับชมเสมอ มีเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้มีความสุขกลับบ้าน นะครับ องค์กรหมอลำเสียงวิหกเป็นองค์กรที่มีสมาชิกเยอะมีครอบครัวที่ใหญ่นะครับแล้วก็ เขาก็ได้มีการวางแผนโดยการหาแดนเซอร์หา คนที่จะมาเสริมทัพตรงนี้ด้วยนั่นก็คือการวางแผนที่ดี ซึ่งบอสนุเขาก็ได้ประกาศไว้แล้วนะส่วน ลึกๆลงไป ในเรื่องราวของ ภายใต้องค์กรเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า เขาจะบริหารกันอย่างไร ภาพจะออกมาเป็นแบบไหน ลักษณะรูปแบบงานแสงสีเสียง production ต่างๆจะเป็นอย่างไรอันนี้เราก็ต้องรอติดตามนะครับ เราพูดมากไม่ได้เนาะแต่เรา เลือกที่จะ ฝากได้ฝากถึงแฟนคลับได้นะครับแล้วก็ ข้อที่3เลยนะครับที่จะบอกครับข้อที่3คือ สติกับทัศนคตินะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดข้อนี้กันนะ ขออนุญาตนะครับ สติกับทัศนคติ คนเราเมื่อ มีสติแล้ว ก็จะเกิดทัศนคติที่ดี อาชีพหมอลำนะครับ คืออาชีพที่สร้างความ entertain ให้กับ ผู้ที่รับชม และผู้ที่รับชมเนี่ย เขาก็สามารถรู้ได้เลยว่า ศิลปิน เขาได้สร้างความจริงใจให้กับพวกเรา เขาได้มอบความสุขให้กับพวกเรา เราเข้าไปดูหน้าเวทีเนี่ยมันแตกต่างกับการดูโซเชียลดูมือถือ ดูที่หน้าเวทีเนี่ยมันได้อารมณ์มันถึงใจกว่ามันตะการตาแสงสีเสียงมันยั่วยวนทุกอย่างแล้วมันม่วนมันมันครับท่านผู้ชม มันดีมากๆอยากให้ไปดูหน้าเวทีมากกว่าการดูที่โทรศัพท์นะครับ อันนี้สำคัญ ไปดูนะหนึ่งคือ ไม่ควรมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ไม่ควรมีการตีกัน มีสติเยอะๆนะครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นคนตีกัน ข้างล่างนะครับ หมอลำเขาก็ทำงานกันลำบากเนาะเครื่องเสียงพังบ้างโน้ตบุ๊ก นกพงศกรพังบ้างนะครับแล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างผลกระทบตามมาผู้คนรอบๆข้างที่โดน ลูกหลงไปก็บาดเจ็บกันเป็นแถวเลยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ดีเนาะกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ทีนี้การเริ่มต้นใหม่เนี่ย เชื่อว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่รับชมเนาะก็อยากให้แฟนคลับนะครับ รักในตัวศิลปินจริงๆแล้วมีสติให้มากขึ้นแล้วก็ ใช้ทัศนคติของตัวเองนะครับในการรับชม แล้วก็คอมเมนต์ในทางที่ดี นะในทางที่บวก เพื่อให้ คนที่เรารักมีความสุขเพื่อให้ศิลปินที่เรารักมีกำลังใจในการต่อสู้ศิลปินไม่ได้หยิ่งนะครับศิลปินสัมผัสได้รู้ ถึงคนที่เข้ามา พูดดีคิดดีทำดีและถ้าเรามีโอกาสเราไปเจอศิลปิน เราสามารถบอกเขาได้เราสามารถ ใช้ช่องทางในการโปรโมทนะครับ โดยให้ศิลปินเนี่ย เข้าเฟรมกับเราศิลปินเขาก็ยินดีนะครับเพราะว่า นกพงศกรเขาเป็นคนไม่ถือตัวครับ เป็นคนติดดิน เขาไม่ลืมสำนึกรักบ้านเกิด เหมือนน้องอาอายนะเป็นเด็กที่ไม่ลืมสำนึกรักบ้านเกิดแล้วนกพงศกรเขาก็สอนลูกเสมอนะว่าลูกต้องอย่าลืมบุญคุณคนลูกต้อง รู้ว่ามาจากไหน นะ ทุกอย่างคือนกพงศกรเขาก็สอนลูกไว้นะครับแล้วก็พื้นฐานของตัวบอสนุบอสนกเขาก็ถือว่าดีมากๆสำหรับการวางแผนตรงนี้นะ รวมไปถึงบอสบอยบอสแอนนะครับแล้วก็ล่าสุดนะน้องโบก็ไปอยู่ที่ หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ยินดีกับน้องโบด้วยนะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของหมอลำที่กำลังจะเปิดฤดูกาลกับการเตรียมตัวในครั้งนี้นะครับฟังแล้วถ้ารู้สึกดีนะครับพิมพ์หนึ่งมาเลยนะพิมพ์หนึ่งมาให้แอดได้ชื่นใจหน่อยนะครับถ้าใครอยากให้แอดดิวเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับได้ทุกครั้งเลยวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ